หน้าที่ตัวเองก่อนค่อยกลับมายุ่งเต็มที่ เราจะได้ไม่ต้องคิดและห่วงเรื่องนี้ไง อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไง ถ้ายูโดอยากเป็นเด็กพี่ยูโดต้องแบบชุดนักศึกษา แบบ แนวคอซองอะหรือไม่ก็นักศึกษามหาลัยอะ นั่นแหละทางที่พี่ต้องการ Hey don't write not write Myanmar language bro I don't understand. บอกเขาไงดีว่า ภาษาเมียนมาผมไม่เข้าใจให้เขาพิมพ์เป็นอังกฤษแทนอะไรอย่างงี้ได้ปะ เอา นี่เป็นใครเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย ใช้คำนี้ค่ะ I don't understand the language of Myanmar อันนี้เบียร์หมายถึงว่าจะใช้แทนนะครับ หมายถึงว่าใช้แทนนะครับ แบบว่า เราไม่เข้าใจภาษาเขาอะคืออันเนี้ยเบียร์พอพูดได้แต่ว่าให้เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษแทนได้ไหมครับ แบบเนี้ย Please try in English language. Try in English language. He don't understand this language. อ๋อ ไปล่ากันดีกว่า ใช้เป็นอังกฤษแทน แล้วมันภาษาไทยแล้วเหรอ มิงกะลาบาช เหมือนเอาตรงนั้นเหมือนเปิดเพจมาเรียนรู้หลายภาษา แม่ง เอาตรงภาษาไทยยังไม่ค่อยคล่องเลย เบียร์ speak ลองตองแมททอย bye bye bro bad word sorry bye bye ขอนใจ เออ เบียร์ใช้แอปอะไร stream ครับ เบียร์ใช้ DU Recorder ครับผม Recorder เจ้าของแอปเป็นคนอีสานนะครับ Recorder คนเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ย อยากเจอคนจริงใจแล้วมีไม่แถวนี้ เอ้าไม่มาแล้ววะ มาบักกี้เลยดิ แม่งรู้เหรอวะ แม่งรู้เฉย นั่นเวียมาเล่นตรงนี้แล้วแม่งเล่นไม่ได้ ลองอีกทีดิว่าแม่งเล่นได้ไหม แม่งโดนกดหัว นี่ไงเหี้ยมุมเดิม แม่งมี2ตัวเลยวะ มาดิ อุ้ย มุมนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยโคตรจะเสียเปรียบเลย โดนกดหัวฟรีจัดจัด สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ใครที่เข้ามาใหม่แบบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอเวสมัยพี่บีเสียงเหมือนกระเทยจัง ขอบคุณพี่โมโมจังด้วยนะครับ ขอบคุณดาว100ดวงด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็นออนไลน์อะพี่เบียร์ว่านะ สำหรับความคิดเบียร์เบียร์ก็ว่าน่าจะเป็นออนไลน์นะ เพราะ ประเทศตอนนี้ประสบปัญหาโควิดอย่างหนักครับ เมียนมาก็โควิดนะครับตอนนี้ โดนผลกระทบทั้งหมด อินโดก็โดนเยอะครับ เมียนมาก็โดนเยอะ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เล่นกี่นิ้วครับเบียร์เล่น2นิ้วครับ เบียร์เล่น2นิ้วแต่อย่างอื่นไม่2นิ้วนะครับ หมายถึงมือ5นิ้วครับ ไดอารี่สีดำขอบคุณนะครับขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับ กะลาบ้า ใช้กิฟอะไรดีสุดครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับสำหรับเบียร์เบียร์ชอบกิฟตรงครับผม อย่างอื่นให้ไม่เกิน3 นิ้ว แต่ละคนอย่างชอบ ผมโดนล่อซื้อขึ้นเขาปะเนี่ย น่าจะอยู่บ้านนี้ นี่ขนาดเล่น2 นิ้วนะ ขึ้นสโคปยิงไวมาก อันนี้เบียร์ชินนะครับผม ลองมาดูใน handcam ดูครับ จังหวะเบียร์เปลี่ยน scope มันเล่นบ่อย เราพยายามทำให้นิ้วเราคุ้นชินนะครับ แล้วร่างกายเราจะจำเองครับ ว่ามันจะทำไง ตึบตึบมัวมานั่งดูมานั่งกดมันไม่ทันครับ ยิ่งทำให้ตัวเราคุ้นชินเท่าไหร่ เรายิ่ง ทำในสิ่งนั้นดีขึ้นมากมากกว่าเดิมครับ อารมณ์ว่า ช่ำชอง ช่ำชองกว่าเดิม คุ้นชินกว่าเดิม แต่ข้างบนในตัวหนึ่ง ข้างล่าง ต้องข้างบนก่อนวะ จะเข้ามาพร้อมกันไม่ไหว อ๋อแม่งลาก100 นัดเลย <laughs> ไอ้เหี้ย